สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน มาพบมาเจอกับช่องนัยโพธินะ เอาทุกท่านก็มีข่าวดีนะจะแจ้งให้ทราบนะฮะ หลังจากที่เมื่อวานเนาะ มีท่านเจ้าอาวาสนะท่านเจ้าอาวาสจากวัดอื่นเนาะ มาถวายกระเบื้องนะท่าน วันนี้เมื่อกี้ทางคณะกรรมการของวัดก็โทรมานะท่าน บอกว่าวันนี้ทางท่านเจ้าอาวาสเนี่ยจะนำทีมงานทีมช่างแล้วก็ลูกวัด มาช่วยปูกระเบื้อง แล้วก็นำต้นผ้าป่าต้นกฐินต้นกัน มาถวายที่สำนักสงฆ์เลย ในตอน 9 โมงนะทุกท่านพร้อมกับสั่งหินสั่งทรายแล้วก็ทีมงานทำงานเลยนะครับ ตอนแรกผมคิดว่าผมจะได้ปูกระเบื้องคนเดียวนะครับ ทีนี้ทางท่านเจ้าอาวาสที่วัดโน่นแหละนะ ผมก็จำชื่อท่านไม่ได้ละ ท่านจะนำทีมงานมาช่วยปูกระเบื้องวันนี้นะทุกท่านนะก็เลยทีมงานมาเยอะเราก็ต้องได้เตรียมอาหารการกินนะเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวอาจจะได้หาอาหารการกินนะทุกท่านนะครับ เพราะว่าน่าจะหลายคนวันนี้ปูกระเบื้อง ไม่แน่เขาจะอาจจะปูให้เสร็จวันนี้เลยก็ได้เนาะหรือไม่ก็ 2-3 วันแหละนะเอาละพี่น้องเอ้ยสบายโตผมแล้วบัดนี้ <laughs> ตอนแรกผมนึกว่าผมจะปูกระเบื้องศาลาคนเดียวซะแล้วพระอาจารย์นะท่านเจ้าอาวาสนะท่านจะนำทีมมาปูเองเลยนะฮะถวายกระเบื้องไม่พอท่านจะนำเงินนะครับ มาถวายนะครับ ซื้อกระเบื้องนะครับ อีกทีหนึ่งนะในวันนี้นะตอน 9 โมงท่านโทรมาบอกเมื่อกี้นะครับทางคณะกรรมการของวัดก็เลยโทรมาหาผมนะท่านว่าให้ผมเนี่ยเตรียมอาหารการกินด้วยช่วยกันคนละอย่างสองอย่างนะครับ ผมก็เลยได้โทรประสานหาป้านะหาอานะท่านที่อยู่กุสุมานนะว่าให้ช่วยนะครับ หรือไม่ก็มาทำโรงทานซะหน่อยก็ดีนะเอาใครที่อยู่ใกล้เคียงนะท่านนะครับ อยู่ใกล้หรือไกลนะครับ ในอำเภอกุสุมานนะครับ ก็มาช่วยกันได้นะ หรืออยากจะมาทำโรงทานอะไรก็ได้นะท่านแต่วันนี้น่าจะคนมาเยอะนะท่านนะครับ วันนี้พระอาจารย์นะครับ ท่านจะมาช่วยปูกระเบื้องนะท่านนะครับ มาตอน 9 โมงนะตอน 9 โมงนะครับ เดี๋ยวดูก่อนนะว่าจะให้ผมเนี่ยสั่งหินทรายมาเลยหรือเปล่า หรือว่าเขาสั่งมาแต่โน่นแล้ว ตั้งแต่ผลสวรรค์โน่นแล้วนะเอาโหดีนะ เป็นข่าวดีมากเลยแต่เช้านี้นะพี่น้องเอ้ยเมื่อวานเนี่ยถวายกระเบื้องนะครับ ถวายกระเบื้องมาวันนี้ ท่านนำทีมมาเลยนะ โอ้ ฟังแล้วขนลุกพี่น้องเอ้ยปานเสกเอาได้ปะนี่ <laughs> เหมือนเสกเอาเลยนะ ชาวบ้านมาทำบุญทำอะไรที่วัดนะมาใส่บาตรก็สบายได้ปะนี่ได้มีกระเบื้องเลยได้ โอ้ นะครับและอีกอย่างก็เบาแรงผมแล้วทีนี้โอ้ตอนแรกผมกะว่าปูกระเบื้องนี่น่าจะใช้เวลาหลายวันอยู่นะสำหรับผมนะ 2-3 อาทิตย์ได้อะถ้าผมปูคนเดียวนะ เพราะศาลามันก็ไม่ได้เล็กๆนะศาลาเบ้อเร่อเลย นะท่าน เอาเพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องที่ดีนะท่าน ผมไม่ต้อง ปูกระเบื้องเองแล้วนะ ผมไม่ต้องปูกระเบื้องเองแล้ววันนี้ไม่แน่นะอาจจะพักนะอาจจะพักงานทำ กุฏินะอาจจะพักงานทำกุฏิของพระอาจารย์ก่อนอาจจะไปช่วยเขาปูกระเบื้องก่อน นะครับเพราะว่ามีคนช่วย มีคนนำทีมแล้วเราก็สบายแล้วทีนี้เราเป็นผู้ตามแล้ว เมื่อวานเนี่ยพระ ที่มาสองรูปเมื่อวานเนี่ย ท่านเจ้าอาวาสกับ หลวงพี่มาเมื่อวานเนี่ยเป็นช่างนะท่านเป็นช่างนะ เป็นช่างทั้งหมดเลยท่านเจ้าอาวาสก็ทำงานช่างที่วัดท่านก็ทำเอง นะครับแล้วก็หลวงพี่ที่มาด้วยเมื่อวานก็เป็นช่างไฟ นะครับเป็นช่างไม้ช่างไฟช่างปูน นะครับก็โอ้ ดีเลยแล้วก็ลูกศิษย์ลูกหาเพื่อนที่มาเมื่อวานกับรถกระบะน่ะ ก็เป็นช่างหมดเลยนะเขาทำงานช่างกัน นะครับโอ้ดีดีดีเป็นเรื่องดีนะท่าน โอ้สบายแล้วพี่น้องเอ้ยนี้เดี๋ยววันนี้ผมจะเอา เครื่องตัดกระเบื้องไปนะเอาเครื่องตัดกระเบื้องไปอุปกรณ์ปูกระเบื้องไปด้วยนะแล้วก็เอา คู่ถังกระมัง อาจจะเป็นอย่างนั้นนะท่าน โอเคนะเราได้รับข่าวดีแล้วนะท่าน นะครับทีมงานปูกระเบื้องมาเนาะ นะครับเดี๋ยวเราเอาอุปกรณ์เราไปด้วยนะท่านเอาของที่เรามีนะไปสมทบนะครับเขาน่าจะมี เครื่องตัดกระเบื้องอะไรของเขาแล้วล่ะแต่เราเอาไปเผื่อไว้เผื่อเขา ต้องได้ใช้หลายคนอะไรประมาณนี้นะครับ เอาเป็นข่าวดีนะท่านใครที่อยู่ในแถวกุสุมานเนาะนะครับอยากจะมาร่วมบุญด้วยกันวันนี้ปูศาลา นะครับปูกระเบื้อง นะปูกระเบื้องศาลา นะครับที่สำนักสงฆ์ ใหม่ชัยมงคลนะท่าน นะครับ ถ้ามาจากกุสุมานก็ตรงมาเลยนะครับตรงมาจากกุสุมานประมาณ 2-3 กิโลนะครับมันก็จะมีป้ายเบลเลอร์เลยตรงถนนใหญ่นะครับมีป้ายตรงถนนใหญ่ชี้เข้ามาเลย สำนักสงฆ์ใหม่ชัยมงคลนะท่าน นะครับก็ขับรถจากถนนใหญ่ประมาณ 1-2 กิโลก็จะถึงนะประมาณไม่ถึง2กิโลหรอกน่าจะ1กิโลนะจากถนนใหญ่นะ น่าจะถึงนะครับ เอา เพราะฉะนั้นก็ ถ้ามาจากกุสุมาลย์นะ จะง่ายเลย เส้นกุสุมาลย์นะ มาถึงก็เห็นป้ายเบ้อเร่อเลยสำนักสงฆ์นะครับ แล้วก็เลี้ยวเข้ามาตามเสาไฟไปเรื่อยๆ เพราะว่าเสาไฟโยงจากถนนใหญ่เข้ามาที่สำนักสงฆ์นะครับ มันจะไปสุดตรงสำนักสงฆ์พอดีนะครับ ตามเสาไฟมาเรื่อยๆ นะครับ จะเจอสำนักสงฆ์นะ เพราะว่ามันไม่มีไฟฟ้าตรงนั้น เขาโยงสายไฟจากถนนใหญ่เข้ามาสำนักสงฆ์นะครับ ก็จะสุดตรงนั้นพอดีเสาไฟนะครับ โอเคครับผม อนุโมทนาสาธุกับนะ ท่านเจ้าอาวาสเนาะนะครับ โอ้ ท่านมีความเมตตาสูงนะ ก็ขอให้ท่านนะ มีแต่ความสุขความเจริญ อ้าว สาธุครับผม เป็นข่าวดีพี่น้องเอ้ย นะ ผมเบาแรงแล้วทุกท่าน <laughs> เบาแรงแล้ว ตอนแรก โอ้ย ปูกระเบื้องยังไงเนาะ ศาลาใหญ่ขนาดนี้ก็ มันเป็นประมาณสัก 5-6 เท่าของตัวบ้านที่เคยปูกระเบื้องเลยนะ เพราะนั้นก็ โอ้ ไม่ใช่ 5-6 เท่าแล้ว เป็น 10 เท่าเลยแหละนะครับ เอา ข่าวดีทุกท่านก่อนออกไปลุยงานวันนี้เราก็จะไปรอต้อนรับนะฮะ รอต้อนรับนะ คณะทีมงานที่จะมานะ ตอน 9 โมง เดี๋ยวเราจะรีบแต่งตัวอาบน้ำนะครับ ไปรอนะทุกท่าน รอต้อนรับทีมงานที่จะมาถวายนะครับ ต้นกันไหม เขาเรียกว่าต้นกันหรือว่าต้นกฐิน หรือต้นผ้าป่าหรือยังไงนะ ท่านจะนำเงินมาถวายในการดำเนินการนะทุกท่าน เอา ฝากไว้เท่านี้ครับผม สวัสดีครับ